สาเหตุที่สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องของการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาทบทวนกันสักนิดดีกว่านะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตได้แก่ วัฏจักรชีวิต ปริมาณการให้กำเนิดลูก พฤติกรรมการกินอาหาร และลักษณะโครงสร้างของสัตว์ต่างๆครับ วันนี้เราจะมาดูสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เป็นเพราะประชาชนนั้นดูแลเอาใจใส่ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเป็นประจำ แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้าล่าสัตว์จากต่างเมืองย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ สิ่งแวดล้อมของเมืองที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เริ่มเปลี่ยนไป
วันนี้เราไปล่าสัตว์แถวๆภูเขาไฟกันดีกว่า เพื่อจะเอาชิ้นส่วนของสัตว์เหล่านั้นมาขายได้เงินด้วย
ดีค่ะนายท่าน
แล้วพ่อค้าก็พาลูกน้องไปล่าสัตว์ใกล้ๆกับบริเวณที่เป็นภูเขาไฟ เมื่อไปถึงทั้งหมดต่างก็ออกล่าสัตว์กัน แต่สัตว์ป่าที่เคยมีอยู่มากมายกลับลดน้อยลง
เหตุใดสัตว์ป่าแถวนี้จึงหายากเหลือเกิน
พ่อค้าถามขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้เดินตรวจตราความเรียบร้อยผ่านมาทางนี้พอดี ได้ยินคำถามของพ่อค้าจึงเดินเข้าไปหา
ก็เป็นเพราะพวกท่านชอบออกมาล่าสัตว์ทำให้สัตว์ต่างๆเหลือน้อยลงยังไงล่ะ อีกอย่างเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งเกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดไป สัตว์ที่อยู่แถวนี้ก็อพยพหนีตายกันหมด ท่านผู้ใหญ่พูดอะไรไร้สาระ เราไม่เชื่อหรอก ปะ เราไปล่าสัตว์ที่อื่นกันดีกว่า ที่นี่ไม่มี ที่อื่นก็ต้องมี
พ่อค้าหันไปบอกลูกน้อง แล้วทั้งหมดก็พากันไปล่าสัตว์กันที่อื่น แต่ไปที่ไหนก็เหมือนกัน เมื่อสัตว์ป่าที่มีอยู่เริ่มสูญพันธุ์ พ่อค้าจึงเริ่มเกิดอาการหงุดหงิด
สัตว์พวกนี้มันหายไปไหนกันหมดนะ
หรือจะจริงอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกคะนายท่าน ที่ว่าสัตว์เหล่านี้กำลังจะสูญพันธุ์ ที่แถวนี้สมัยก่อนเคยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย แต่พอพวกเราเข้ามาตัดไม้ ก็เลยทำให้ป่าแถวนี้เริ่มเสื่อมโทรม สัตว์ป่าขาดที่อยู่อาศัยและที่หาอาหาร สัตว์บางชนิดล้มตาย บางชนิดก็ต้องอพยพย้ายไปอยู่ที่อื่น
หุบปากของเจ้าไป เราไม่เชื่อเจ้าหรอก วันนี้กลับกันได้ละ เราไม่มีอารมณ์ล่าสัตว์ละ
ทั้งหมดพากันกลับเข้าหมู่บ้าน เมื่อกลับไปถึงบ้าน พ่อค้าก็เจอหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำงาน
หนังสืออะไร ใครเอามาวางไว้ ลองอ่านดูหน่อยดีกว่า หนังสือเรื่องการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดและไม่ให้สูญพันธุ์ แต่ถ้าหากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของสิ่งมีชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นมีมากกว่าที่สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวได้ ก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นสูญพันธุ์ได้ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้แก่การเกิดภัยธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ การเกิดภัยธรรมชาติในที่นี้ก็คือ การเกิดแผ่นดินไหว น้ำท่วม ไฟป่า โรคระบาด ภูเขาไฟประทุ ความแห้งแล้ง ส่วนการกระทำของมนุษย์ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้แก่ การล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน การล่าสัตว์เพื่อนำชิ้นส่วนมาประดับตกแต่งบ้าน การจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่หรือฤดูผสมพันธุ์ การบุกรุกทำลายป่าของมนุษย์ การกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำที่ทำให้สิ่งมีชีวิตตายและสูญพันธุ์ไปจากโลก นี่การกระทำของเราเป็นการทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลกเหรอเนี่ย ไหนลองอ่านต่อดีกว่า สิ่งที่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่เราบอกกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนั้นเคยมีชีวิตอยู่บนโลกนั่นก็คือซากดึกดำบรรพ์หรือที่เรียกกันว่าฟอสซิล ซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล หมายถึงร่องรอยหรือซากของสิ่งมีชีวิตที่ถูกทับถมโดยโคลนหรือทรายเป็นระยะเวลานาน ซากดึกดำบรรพ์ที่พบกันทั่วไปได้แก่ซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ รอยเท้าของไดโนเสาร์ ซากรังและไข่ของไดโนเสาร์ ซากดึกดำบรรพ์ของช้างแมมมอธ การค้นพบสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้จะทำให้เรารู้ถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้ ทำให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่พบในซากดึกดำบรรพ์แต่ละชนิดได้มากขึ้น เช่น อาหารที่สัตว์เหล่านั้นกิน หรือที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านั้น แค่เราตัดต้นไม้และล่าสัตว์มันส่งผลกระทบถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
พ่อครับ เห็นหนังสือของผมไหมครับ
เล่มนี้หรือเปล่าลูก
ใช่แล้วครับ คุณครูให้ผมยืมมาอ่าน เขาบอกว่าถ้าเราล่าสัตว์ ตัดไม้ทำลายป่า สิ่งมีชีวิตบนโลกของเราก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไป ผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะครับพ่อ
นั่นสินะ พอพ่ออ่านหนังสือของลูกแล้ว พ่อก็คิดอย่างนั้น เอางี้ดีมะ เรามาช่วยกันหาหนังสือที่แนะนำวิธีการป้องกันการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตกันดีกว่า ว่าจะมีวิธียังไงบ้าง
ดีครับพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเราไปที่ห้องหนังสือกันเลยลูก
พ่อค้าและลูกชายจะมีวิธีป้องกันไม่ให้สัตว์สูญพันธุ์ได้หรือไม่ น้องๆต้องติดตามต่อนะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่น้องๆรู้แล้วว่าซากดึกดำบรรพ์คืออะไร เราลองมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าซากดึกดำบรรพ์ที่น้องๆค้นพบต่อไปนี้ คือซากของสัตว์มีชีวิตชนิดใด
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาทำกิจกรรมทบทวนกันนะครับ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ไปดูคำถามกันเลยครับ การเกิดแผ่นดินไหวเป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถปรับตัวได้ทัน จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้ การตัดไม้ทำลายป่าเป็นการทำลายที่อยู่อาศัยและอาหารของสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่สามารถหาอาหารได้ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ครับ การค้นพบซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลจะทำให้เรารู้ถึงวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ การเกิดภูเขาไฟระเบิดเป็นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการสูญพันธุ์ที่เกิดจากธรรมชาติ แต่การล่าสัตว์และการจับสัตว์ในฤดูวางไข่เป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการสูญพันธุ์ที่เกิดจากมนุษย์
การจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่เป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการสูญพันธุ์ที่เกิดจากมนุษย์ แต่การเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟประทุเป็นสาเหตุที่เกิดจากภัยธรรมชาติ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ